เทนฮากยังหนุนหลังบรูโน่เป็น captain ทีมปีศาจแดง เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กล่าวถึง captain ทีมบรูโน่ แฟร์นานเดสว่ายังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับทีมอยู่ แม้ว่าจะถูกวิจารณ์ในเกมแดงเดือดที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมยังหนุนให้บรูโน่เป็น captain ทีมปีศาจแดงต่อไป ทั้งนี้เฟอร์นันเดสออกอาการหงุดหงิดและดูเหมือนว่าเขาจะผลักผู้ช่วยผู้ตัดสินในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ในเกมที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนทำให้ถูกวิจารณ์ถึงการเป็นผู้นำของทีมและมีการเรียกร้องให้ถอดปลอกแขนการทำหน้าที่ของเขาออก ด้านเทนฮากนายใหญ่ของทีมตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า เขากำลังเล่นได้ดีและมีบทบาทสำคัญสำหรับทีมอยู่ตอนนี้ ทุกคนทำผิดพลาดกันได้และต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เขาเป็นคนฉลาด ผมยินดีที่เขาได้เป็นผู้เล่นของเรา และเป็น captain เมื่อแม็กไกวไม่ได้ลงเล่น สำหรับบรูโน่ แฟร์นานเดสทำไปแล้ว เจ็ด ประตูและ สิบเอ็ด แอสซิสต์ จากการลงเล่น สี่สิบ นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามทีมของเทนฮากยังคงรั้งอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกต่อไป โดยนัดต่อไปแมนยูจะเปิดบ้านลงสนามในเกมยูโรปาลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งจะพบกับทีมราอัลเบติสในคืนวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคม ต่อด้วยเกมลีกที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ โดยเทนฮากได้กระตุ้นให้ลูกทีมของเขากลับมาคืนฟอร์มเก่งโดยเร็วอีกครั้ง